สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เรามาอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับแบงค์นะครับผมก็วันนี้คลิปนี้นะครับอัปเดต2ตัวรวดนะครับผมก็จะเป็น TTB เนาะแล้วก็ KBANK นะครับผม TTB เนี่ย คือมาอัปเดตเนี่ยก็จะบอกว่าเขามาตามนัดเลยนะครับผมเหลือแนวต้านเดียวที่เราทิ้งไว้ก็คือบาท70ตังค์นะครับผม สถานะของเขาเนี่ย5คลื่นย่อยนี่จบแล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะ1 2 3นะครับผม4แล้วก็5เรียบร้อยแล้วนะครับ จบได้มีความเป็นไปได้ที่จบได้ตลอดเวลานะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้ RSI ของเขาเนี่ย นะครับผมขึ้นมาอยู่ในเขต overbought เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ สิ่งที่เราจะเจอต่อไปก็คือถอยกราฟออกมาคลิปที่แล้วนะครับผมคือเขาปรับตัวขึ้นมาแบบ Impulse Wave เนี่ยจบขึ้น5เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ยจบขึ้น5เรียบร้อยแล้วนะครับผม step ต่อไปเขาก็จะปรับตัวลงมาแบบ correction นะครับผมก็ A B C นะครับผมเนาะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยมา ดูแนวรับกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ TTB ก็คือ RSI เนี่ยขึ้นไปทำ overbought เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ต้องมีการปรับตัวลงมา มีการพักฐานลงมานะครับผมทำ correction แน่นอนครับ A B C เนาะก็สำหรับคนที่ปล่อยของออกหมดแล้วก็รอเก็บได้เลยนะครับผม คือมันไม่มีหุ้นตัวไหนที่แบบขึ้นอย่างเดียวตลอดเวลาได้นะครับผมเนาะมันต้องมีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ปรับตัวลงมานะครับผมซึ่งเรามองว่า TTB รอบนี้นะครับผม จบขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับใน Time Frame Day นะครับผมในรูปแบบ Impulse Wave เนาะสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือปรับตัวลงมาแบบ correction นะครับผม A B C นะครับผมก็สำหรับใครที่ปล่อยออกหมดก็รอเก็บได้นะครับผมรอเก็บได้เนาะ คือไปต่อมันมีความเป็นไปได้ที่จะไปต่อแหละนะครับผมสำหรับ TTB เนาะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมเขาต้องย่อลงมาทำ correction สักก่อนที่จะขึ้นไป ไซโคใหม่นะครับผมถึงตอนนั้นเราก็ต้องมาจับสัญญาณของ RSI อีกทีหนึ่งว่ามีการทำ bullish divergence ไหมนะครับผมเนี่ยอย่างรอบนี้ เนี่ย ราคามันย่อลงมาเนี่ย RSI เนี่ยนะครับผม มีการทำ bullish divergence ขึ้นไปแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็มีการทิ้งตัวลงมาอีกนะครับผม แต่ RSI ของเขาเนี่ยรอบนี้ดูตรงเมาส์นะไม่ได้ต่ำกว่ารอบนี้นะครับผมนะมันก็ยังยกโลขึ้นมาอยู่นะครับ นะเขาก็ปรับตัวทำ divergence ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อย่างรอบนี้ราคาย่อลงมา RSI ก็ยก low ขึ้นไปทำ bullish divergence เขาก็ไปต่อนะครับผมจังหวะที่จบ correction นะครับผมเราก็จะจับสัญญาณของ RSI นี่แหละอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเขาทำ bullish divergence แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นไปทำ cycle ใหม่นะครับผมสวิตช์ไปที่ time frame week เนี่ย <coughs> ก็จะมีแนวต้านต่ออีกอยู่ที่บาท 72เนาะบาท 70แถวๆนี้แล้วก็บาท 80 ตังค์นะครับผม ก็ถ้ารอบนี้นะครับผมถ้าเขาเนี่ยขึ้นมาถึงบาท 80 ตังค์ได้ตรงสำหรับผมนะ ผมมองว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับผมสำหรับ TTB เนาะอีกอย่างก็คือ RSI ของเขาเนี่ยขึ้นมาแถว overbought เรียบร้อยแล้ว ในเขต overbought เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครแบ่งออกแล้วยังเหลืออยู่หรือใครยังไม่มีและใครที่แบบยังไม่แบ่งออกก็ยินดีด้วยนะครับผมก็คือมีลุ้นไปต่อแหละบาท 72 เนาะแล้วก็บาท 80 บาท 70 บาท 72 บาท 80สำหรับ TTB เนาะแต่ก็อย่าลืมว่า RSI เนี่ยเขาขึ้นมาทำ overbought เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะก็ระวังไว้ด้วย ไปต่อกันที่ KBANK ยินดีด้วยนะครับสำหรับ TTB โอ้เราตามกันมานานมากเนี่ยสวิตช์ไปที่ Time Frame Day นะโอ้ยเราตามกันในแถวนี้เลยนะที่เขาย่อลงมาปรับตัว correction ลงมานะครับผม ย่อลงมา จ้องตั้งแต่ RSI เนี่ยทำ bullish divergence แถวนี้นะครับผมโหแล้วก็เรียงขึ้นไปจนจบ cycle จนจบ รูปแบบ Impulse Wave 5 ขึ้นเนี่ยนะครับผมนานมากหลาย EP มากนะครับผม30 กว่า EP นะครับสำหรับ TTB เนาะก็ประสบความสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม อีกตัวหนึ่งสำหรับ TTB ไปต่อกันที่ KBANK นะครับ เอา KBANK นะครับ KBANK นี้ยังต้องสู้ต่อไปนะครับผม แต่ RSI เขาก็ ยกโลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย นะ <coughs> คือ สำหรับ KBANK เนี่ย ผมมารอเขาอยู่ที่แถว 28 บาทอีกสักไม้หนึ่งนะครับ28 บาท 26 บาทอีกไม้หนึ่งแต่เขาก็ไม่ลงมานะ เขาก็ไม่ได้ลงมานะครับผม นะก็มีประเด็นเกี่ยวกับ หุ้นของสตาร์กด้วยนะครับผมคือผมเคยพูดไว้ EP ก่อนหน้านะครับผมอันนี้ 9 EP แล้วนะสำหรับ KBANK ก็กลับไปย้อนดูได้นะครับผม รูปแบบ pattern ของเขานะครับก็คือ Head and Shoulder นะครับผมนะ คือไหล่ของเขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมอย่างน้อยๆก็128 หรือไม่ก็ลงมา 126 บาทเนี่ยสำหรับ KBANK นี่จะสวยนะครับผม RSI ทำ bullish divergence ที่สวยเนี่ย นะครับ มันมีโอกาสกลับตัวได้สูงนะครับผมสำหรับ KBANK เนาะ ก็คือถ้าใครยังไม่มีของตอนนี้ถามว่าเก็บได้ไหมมันเก็บได้นะครับเก็บได้นะอยู่ในกรอบสีเทาที่ผมทิ้งไว้เนี่ยนะครับผมเนาะเพราะว่าอะไร สวิตช์มาดูโบรกเกอร์นะครับผมเนี่ยอย่างยวนต้าเนี่ยมองไป178บาททิสโก้160 KCS 160 KSS 160นะครับผม CGS 168 ASPS นะครับผม140อันนี้จะเบาไปหน่อยนะครับผมแต่อันนี้มันเดือน4ถ้าเราดูเดือน5 1 2 3 4 4โบกเนี่ย163โบกแล้วก็178หยวนต้าล่าสุดนี่ให้ไปที่178นะครับผม1โบก คือต้องบอกว่า ตอนนี้มัน 131.05 เนี่ย คือมันชิวๆใสๆเลยนะครับผมอีกอย่างนะครับผม pattern ที่เขาทำอยู่เนี่ย มันก็คือ Head and Shoulder นะครับผมถ้าเขาย่อลงมาแถวๆ128แล้วก็126บาทเนี่ยมัน pattern นี้จะสวยมากนะครับผม ถ้าหุ้นเขาวิ่งขึ้นไปรอบนี้นะครับผม ก็แถวๆนี้เลย 157.50 แนวต้านตรงนี้ที่เราทิ้งไว้นะครับผมซึ่งหลายๆโบรกเขาก็มองว่า160นะครับผมมันมีความเป็นไปได้นะครับผมเนาะก็เก็บสะสมได้นะครับผมสำหรับ KBANK นะ คือมันดีอ่ะมันโอเคอ่ะนะครับผม คือมันน่าเก็บนะครับผมมันน่าเก็บ Price Book Value อยู่ที่ 0.61 กลุ่มแบงก์ก็จะประมาณนี้นะครับผม PE อยู่ที่ 8.83 นะครับ ส่วน Dividend Yield เนี่ย 3.04 นะครับผมก็ เบาๆนิดนึงนะครับผม อย่างมาเทียบกับ TTB หุ้นที่เราตูไปเมื่อกี้ TTB Price Book Value เนี่ยพุ่งไปที่ 0.72 แล้วนะครับผม นะ 0.72 นะเราเก็บมาเนี่ย Price Book Value เขาอยู่ที่แถว 0.6 หน่อยๆนะครับหน่อยๆกว่าๆนะครับผมตอนนี้มาที่ 0.72 แล้วนะครับผมนะDividend Yield ก็ดีกว่านะครับผม PE ตอนนี้พุ่งมาอยู่ที่ 10.57 10.57% นะครับผม ก็10.57 เท่านะครับผมก็แถวๆ10 ปีคืนทุน แต่ KBANK เนี่ย ยังไม่ไปไหนเลยนะครับผมนะยังไม่ไปไหนเลย Price Book Value อยู่ที่ 0.61 อยู่นะครับผม Target Price เนี่ยโอ้โหเก็บมันค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับผมนะคือมันน่าลุ้นมากๆเลยนะครับผมสำหรับ KBANK เนาะถ้าเขาย่อลงมาก็เก็บนะครับผมแต่สำหรับคนมีของเนี่ยถ้าไม่ลงมา2บาทถ้าไม่ลงมา128แล้วก็126บาทเนี่ย ไม่ต้องเก็บเพิ่มก็ได้นะครับผมถือชิวๆไปเกิดแบบตลาดมันเกิดวินาศสันตโลขึ้นมานะครับผมจะได้มีกระสุนเหลือไว้แก้เกมบ้างนะครับผมไม่ต้องใส่เต็มแม็ก ซะทีเดียวก็ได้นะครับผม นะสำหรับคนไม่มีของอ่ะเก็บได้นะครับ น่าสนใจนะครับผมสำหรับ KBANK เนาะก็ แบ่งเก็บไปเรื่อยๆนะครับแบ่งเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ลอง Money Management หน้าตักดีๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ KBANK แนวรับนะครับผมเราให้อยู่ที่ แนวรับแรกอยู่ที่128 บาทแล้วก็126 บาทแนวรับ ที่2นะครับผมแนวต้านบาท135 137.5 140 142 144.5 149.50 แล้วก็ 151.00 นะครับผมแล้วก็แนว ต้านสุดท้ายอยู่ที่ 157.50 แต่โบรกเกอร์เนี่ยเขาเล็งไปแถวๆ160 บาท160 บาทเลยสำหรับ KBANK เนาะอีกเจ้าหนึ่งก็หยวนต้านให้ไปที่178 บาทนะครับผมต้องบอกว่าว้าวเลยนะครับผมสำหรับเก็บ KBANK ที่เขามีอยู่ในตอนนี้นะครับผม เยอะมากนะครับเยอะมากมันน่าสนใจ <laughs> นะครับ โอเค สิ่งที่ผมพูดคุยและก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีหุ้นกำลังตามอยู่ก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผมจะได้นำหุ้นตัวนั้น มาเปิดกราฟแล้วก็แชร์มุมมองแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม